สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องดีไซน์มาบ้านเกลลี่ใช่ไหมคะวันนี้เราจะไปท้าพิสูจน์ซอย6กันค่ะทุกคนเนื่องจากว่าอดีตแต่ก่อนที่เกลลี่เคยอยู่ใช่ไหมมันน่ากลัวมากและตอนนี้เป็นเวลา
ใช่ค่ะ
5:30 ใกล้ๆจะ6 โมงแล้วนะคะทุกคน
ใช่แล้วเกลลี่ไปกับแม่กุ้งหลาย EP ก็เจอทุก EP เลยทุกคน
มันเป็นซอยร้างใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะเดินเงียบๆนะแล้วก็ไปกันวันนี้พิเศษก็คือมีน้องธันวามาด้วย
แล้วก็น้องดีไซน์นะคะ
ธันวากลัวไหม กลัวไหมครับ กลัวจริง <laughs> ป้างั้นเดี๋ยวเราเดินไปกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ไปเลยเดินเลยไป เราต้องเดินแบบเงียบๆนะคะเพราะว่าซอย6เป็นซอยที่ไม่มีคนอยู่ค่ะทุกคนธันวาระวังนะครับรู้ไหม ตอนนี้เกลลี่กับดีไซน์เริ่มเดินแล้วนะคะ
ไปที่ซอย6กันเลย
ไปที่ซอย6กันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราใกล้จะถึงซอย6แล้วนะพี่เกลลี่ เราจะต้องตั้งสตินะคะเพราะว่าซอยนี้มันมืด แล้วมันก็จะมีหมามีอะไรเห่าเต็มไปหมดใช่ไหม ดูกันว่าคลิปนี้เนี่ยจะเจอหมาไล่หมาเห่าหรือเปล่าค่ะธันวาระวังนะถ้าเจออะไรน่ากลัวธันวารีบวิ่งเลยนะรู้เปล่า วันนี้ต้องวิ่งเร็วแน่เลยเพราะใส่รองเท้าปลาฉลาม <laughs> ทุกคน
เฮ้ยประตู
เรามาถึงซอย6แล้ว
ประตู
อะไรคะเฮ้ยทุกคน
ประตู
เราเจอประตูบ้านอยู่ตรงนู้นนะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ยอยู่ๆแสงแม่ก็มืดไปเลยอะแสงจากกล้องอะ
เฮ้ยจริงเหรอไหนกลัวมาก
จริง เนี่ยเมื่อกี้มันยังแจ้งอยู่เลยตอนนี้มันมืดแล้วว่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ทำไงดีอะ เกลลี่กล้าเดินไปไหม กล้าเดินไหม เฮ้ย
อุ้ย
มันมืดอีกแล้ว งั้นเราจูงมือกันเดินไปดีกว่าปะ
เรารีบเดินไปกันเลยไหมดีไซน์เดี๋ยวมันจะมืดอะคุณแม่
ไปงั้นเรารีบเดินกันเถอะ
เนี่ยมันต่ออะไรอะ
ธันวาเจออะไรบอกด้วยนะ ตอนนี้ในกล้องแม่มืดเฉยเลยอะเมื่อกี้แม่ยังแจ้งอยู่งงมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
นี่บ้านหลังเก่าที่เราเคยอยู่
นี่ไงบ้านหลังเก่ามีคนอยู่แล้วเหรอ
ใช่ เฮ้ยมันวังเวงมากเกลลี่
เฮ้ย
อยู่ๆมันก็มืดอะกล้องอะ
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียง
มาดิ เร็ว เร็ว มาเร็ว
เฮ้ยไม่ใช่ฮะนอนเฮ้ย
อะไร
ผีชุดขาวนี่นะ
มาที่รู้เลยนะเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว เร็วมาเร็วเร็ว อุ๊ยทุกคนมันเริ่มแจ้งแล้วว่ะ เกลลี่พอมาถึงหน้าบ้านเราแสงแจ้งเฉยเลยเกลลี่ เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเกลลี่เป็นอะไรอ่ะ